แค p พิเปิลเดย์ทูอีกันเราไม่ชอบก็ซื้อง,ง่ายๆไปรับแฟนมาจากโรงพยาบาลแล้วออกโรงพยาบาลด้วยตั้งยังไงสี่สิบอ่าใช่ทำไมตรงต้องมันจุอะ

ไม่ได้พอดี okay. ๋ยวว่นะเห็นกลับมาที่เดิมเราจะมาหลอกลวงภาษาสุนไม่ได้เออต้องเปลี่ยนมาเลยอะสันเออลีกดิแบบนี้ค่อยถูกหนยอ o you ตัวแรลัมีเเมดาเกินใให้เจ้าของมามาดูเมียตัดทีนีหเขาตัดให้ตัวเองนอสวยๆนะตัด ถ้าล้มเนี่ยไม่ได้แต่งงานอีกนะน่าจะไม่เลยแต่งงานอีกก็สวยนะคะดูวินทำอไโอเคล้ชมว เฮ้ยปวดหัวมากโอไมก่อนนะคบเป็นภาษาเขากระไรติดนองหัวนะฮัลลิอค้ดฮัลลิโค้ดเย้ใช่ไหมกินไม่กินใจเขาอย่ะ ไม่โชคนะเนี่ยไม่เต็เไตเตงไงตั้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ <c oughs>